ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเกษตรศาสตร์วิจัยเพื่อชุมชนครับ ผมยุทธนาแสงสุวรรณกองบริหารการวิจัยและบริการวิชาการครับผม ในวันนี้เกษตรศาสตร์วิจัยเพื่อชุมชนครับ มาในหัวข้อของมุมมองและความท้าทายของการผลิตโคนมนะครับในประเทศไทยยุคปัจจุบันนะครับ โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชาติ เขจรศาสตร์ภาควิชาเกษตรและทรัพยากรธรรมชาติคณะทรัพยากรเอ้ยเมื่อกี้ภาควิชาเกษตรและทรัพยากรนะครับ แต่อยู่ในคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรครับผมมุมมองและความท้าทายการผลิตโคนมในประเทศไทยยุคปัจจุบันวันนี้นะครับ อี พี ที่สองครับ การพัฒนาอย่างยั่งยืนกับการผลิตโคนมนะครับ ผมเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณพี่ยุทธนาครับ ก็มาพบกันเช่นเคยในตอนนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนเรื่องของการพัฒนาแบบยั่งยืนกับการผลิตโคนมนะครับ ซึ่งแน่นอนในตอนที่แล้วผมได้พูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายมิตินะครับ ซึ่งก็มีผลกระทบกับการผลิตโคนมทั้งนั้นนะครับ ส่วนแนวทางการพัฒนาแบบยั่งยืนตามประกาศของสหประชาชาตินะครับ องค์การสหประชาชาติได้ประกาศเรื่องของเป้าหมายในการพัฒนาแบบยั่งยืนของโลกเรานะทุกคนมีส่วนร่วม ทุกคนบนโลกนี้มีส่วนร่วมในการพัฒนาด้วยกันทั้งนั้นเพื่อความวัฒนาถาวร ความยั่งยืนของประชาชนการอยู่ดีมีสุขของคนทั้งโลกนะครับ
อืมฮึ
แล้วพี่น้องเกษตรกรจะมีส่วนยังไง และอาชีพเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมเนี่ยจะอยู่แบบยั่งยืนได้อย่างไรเนาะซึ่งผมได้จะได้อธิบายนำเรียนภาพประกอบให้ฟังว่าในการผลิตโคนมในยุคยุคปัจจุบันเนี่ยจะให้เกิดความยั่งยืนได้ มันก็มีหลายส่วนที่เชื่อมโยงกัน ขอขออนุญาตใช้ภาพประกอบนี้นะฮะ ก็ร้อยเรียงตั้งแต่ห่วงโซ่การผลิตต้นต้นน้ำจนกระทั่งไปถึงปลายน้ำปลายทางก็คือเป็น Product หรือผลิตภัณฑ์สำหรับผู้บริโภคนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ฟาร์มก่อน นั่นก็คือพี่น้องที่เลี้ยงโคนม รู้ไหมครับว่าถ้าจะเกิดความยั่งยืนได้โคนมก็ต้องมีสุขภาพดี เริ่มต้นที่เรื่องของสวัสดิภาพ ให้ความสำคัญในเรื่องของการอยู่ดีมีสุขของโคนมอย่างมาก พี่น้องลองจินตนาการดูถ้าโคได้นอนหลับสบาย ผลผลิตก็จะดีตามมาด้วยใช่ไหมครับ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้ามีการเจ็บป่วย มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเต้านมนะเต้านมเกิดการติดเชื้อหรืออักเสบขึ้นมา จะส่งผลเสียทั้งทางตรงและทางอ้อมกับพี่น้องเกษตรกรเนาะนั่นก็คือนมส่งไม่ได้ ค่าจุลินทรีย์เกินเนาะเป็นเป็นแมสหรือว่าเต้านมเกษตรนั้นน่ะนมก็ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่ต้องเข้าสู่ระบบการผลิตเลยครับ เราส่งไม่ได้เป็นอาทิตย์หรือสองสัปดาห์อย่างน้อยนะ ดังนั้นหากเราดูแลเรื่องของสวัสดิภาพของโคนมได้ดี ผมยกตัวอย่างง่ายๆในช่วงฤดูหน้าฝนนะหน้าฝนเนี่ยจะมีฝนแล้วก็มีความชื้นสูง เราจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพโคค่อนข้างเยอะในเรื่องของสุขภาพเต้านมนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าช่วงหน้าฝนจะมีความชื้นของคอกและคอกก็จะมีเปียกเนาะโคนมเนี่ยจะชอบความความความเย็นเนาะตรงไหนที่มันมันเปียกมันชื้นโคก็จะชอบไปนอน แต่ หารู้ไหมว่าในสิ่งที่มันเกิดจะผลกระทบตามมาก็คือเต้านมเนี่ยไปสัมผัสกับพื้นที่เปียกและมีการ ปนเปื้อนจุลินทรีย์เนาะจุลินทรีย์ที่ก่อโรคทำให้เกิดเต้านมอักเสบจริงๆจุลินทรีย์พวกนี้มันอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าโคนเราไปนอนแล้วก็มีโอกาสสัมผัสกับเต้านมมีโอกาสที่จะเข้าไปในระบบการผลิตน้ำนมหรือเต้านมนั่นเองสร้างความเสียหายตามมานะครับ ความสำคัญตรงนี้ พี่น้องเกษตรกรอย่ามองข้ามเพราะว่า สุขภาพเต้านมดีสุขภาพโคดีสิ่งที่จะตามมาก็คือผลผลิตดีหรือ สมรรถนะสมรรถภาพ การให้ผลผลิตของของโคก็จะดีตามศักยภาพพันธุกรรมนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ในห่วงโซ่ต่อมาที่มันจะส่งผลต่อมากับการแปรรูปถ้านมดีต้นทางดี คุณภาพดีเนาะมีความปลอดภัยการเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นนมพร้อมดื่มเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับนม มันก็จะทำให้ ผลิตภัณฑ์เรามีคุณภาพตามมานะครับก็สิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันการสร้างการรับรู้ ในตอนที่แล้วผมเกริ่นนำในเรื่องของ functional food นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญเป็นส่วนที่สำคัญเป็นต้นทาง ของการที่จะเกิดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนมดี คุณภาพดีมีค่า ปนเปื้อนของจุลินทรีย์ต่ำค่า เอส ซี ซี ต่ำมีองค์ประกอบของไขมันสูงองค์ประกอบของโปรตีนสูง total solid สูงเกินมาตรฐาน แน่นอนครับผลผลิตที่ออกมามันก็จะทำให้มีคุณภาพ ส่งผลต่อ ผลผลิตที่เป็นพรีเมียมได้ไม่มีปัญหานะครับในลำดับลำลำดับถัดไปผมจะได้อธิบายให้ฟังว่านมที่จะไปเพิ่มมูลค่าให้มันเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงนี่ทำอย่างไรนะครับก็รอติดตามใน chapter หรือใน อี พี ต่อไปก็แล้วกันนะครับ และหนีไม่ได้ก็คือในห่วงโซ่การผลิตที่มันคาบเกี่ยวกันนั่นก็คือเรื่องของ socio economic ในตอนที่แล้วผมพูดถึงว่าถ้า lab milk เกิดขึ้น จะเกิดอะไรผลกระทบอะไรที่ตามมา ในส่วนตัวผมก็ให้ มุมมองว่า อาชีพเกษตรกรถ้าแบกรับต้นทุนไม่ไหวต้นทุนมันสูงเกินไปแข่งกับต้นทุนที่เขา เลี้ยงโคนมหรือ lab milk นมนั้นมาจากห้องแลบที่มันราคาถูกกว่าอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะมีการ เลิกเลี้ยงไปก็ได้ซึ่งเป็นภาพที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นในอาชีพของพี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะครับดังนั้นถ้าจะทำให้มันเกิดความยั่งยืนได้ socio-economic ก็คือภูมิสังคมที่มีเศรษฐกิจที่อยู่ได้ นั่นก็คือ profitability มีกำไรในการในการเลี้ยง ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับพี่น้องเกษตรกรโคนมเนาะเมื่อเมื่อปีที่แล้วนี่เองที่ประกาศรัฐบาลประกาศราคากลางน้ำนมปรับขึ้น หลังจากที่ไม่ได้ปรับมานานมากนะฮะผมจำได้ก็น่าจะประมาณมากกว่า ห้า ปีที่
อืม
ยังไม่ได้ปรับราคา ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับพี่น้องเกษตรกรวัวนมเนาะปรับราคาขึ้นเป็นราคา สิบเก้า บาทกว่า สิบเก้าบาทห้าสิบ อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ต่อไปเราสามารถที่จะไปเพิ่มมูลค่าได้มากกว่านั้น เดี๋ยวเราติดตามในส่วนส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับการเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตนมมูลค่าสูงได้นะฮะ
ครับ อืม ฮึ
แล้วก็ลดปัญหาที่มันจะส่งผลกระทบต่อสังคม สิ่งหนึ่งที่ที่น่าเป็นห่วงพี่ยุทธนาเคยรู้ไหมครับว่าพี่น้องที่เลี้ยงเป็นเกษตรกรเลี้ยงโคนมอายุเฉลี่ยเท่าไหร่
อืม
สิ่งที่น่ากังวลก็คือคนที่
อืม
generation ที่จะมาต่อ
อืมฮึ
ดังนั้นเนี่ยการที่จะเป็น generation renewal เข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องท้าทายในยุคในยุคถัดไป generation ต่อไป
ครับ อืมฮึ
คนรุ่นใหม่อาจจะไม่สนใจในเรื่องของการเกษตรก็ได้
อืม
ผมเคยลงพื้นที่ในการสำรวจพี่น้องเกษตรกรในการเลี้ยงโคเนี่ยอายุเฉลี่ยเกิน ห้าสิบ ปี เป็นเรื่องที่ที่ที่คือผู้สูงวัยมามาทำงาน
ครับ
แต่เขาสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม
อายุมากสุดนี่เจ็ดสิบกว่าปียังยังรีดนมอยู่เลยแข็งแรงอยู่เลยยกอาหารได้ยกถังนมได้
อืม
เป็นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเกษตรกรมา เขามีความสุขทำงานมีความสุขสุขภาพก็แข็งแรง ได้
เกษตรกรไทยหรือเปล่าครับ
เกษตรกรไทยอยู่สกลนครเรานี่แหละครับ
<laughs> อืมฮึ
คุณลุงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาทุกท่านได้ไปเยี่ยมชม
อืมฮึ ครับผม
คุณลุงคนนี้เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดตั้งศูนย์สหกรณ์โคนมภูพานบ้านเรานี่เองนะครับ
อ๋อฮะฮะ
ก็ผมได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนไปที่ฟาร์มคุณลุงนะครับคุณลุงก็ยังเลี้ยงโคนมอยู่ยังแข็งแรงนะครับอายุ
ครับผม ครับ
เจ็ดสิบจะแปดสิบ ได้มั้งฮะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นห่วงโซ่ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโคนมจะเกิดภาพความยั่งยืนได้ก็คือผลกระทบที่มันจะกระทบกับสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวใน อี พี ต่อไปผมจะพูดในประเด็นนี้ที่เคยเกริ่นในตอนที่แล้วว่าโคนมเราหรือสัตว์เคี้ยวเอื้องเราเนี่ยถูกมองเป็นจำเลยของสังคมที่ทำลายชั้นบรรยากาศปลดปล่อยแก๊สมีเทนสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็ปลดปล่อยของเสียทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งก็มันก็ไม่จริงเสมอไปนะฮะเพราะว่ามันแค่บางส่วนเท่านั้นเองแก๊สมีเทนที่ถูกปลดปล่อยออกเนี่ยมันเป็นในเรื่องของธรรมชาติย้อนกลับไปหลายหลายปีมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
ครับ อืมฮึ อืม อืม
bioenergetic ที่มันมี cycle ของมันและมีการหมุนเวียนของคาร์บอนอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
เราจะเห็นเรื่องของปัญหาที่เขากังวลกันในเรื่องของ global warming เนาะ
อืมฮึ
สภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับผม
แล้วก็เขาให้เรื่องของแนวนโยบายของ carbon footprint water footprint เรื่องของ soil erosion ก็แน่นอนครับดินน้ำอากาศหรือว่าประมงเนี่ยมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันในระบบการเกษตรเรา ก็จะเกิดความยั่งยืนได้ก็จะต้องมีความ ไม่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 เกิดส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันผลกระทบจน มันขับเคลื่อนไปไม่ได้นะฮะทั้งน้ำทั้งดินทั้งอากาศนี้ต้องอยู่ด้วยกัน ทีเนี้ยผมขออนุญาตเอาภาพประกอบนิดนึงตามแนวนโยบายของสหประชาชาติที่เขาประกาศ เป้าหมายในการพัฒนาแบบยั่งยืนที่หรือเรียกว่าเป็น เอส ดี จี นะครับเป็น Sustainable Development Goal ที่ ทุกคนมีส่วนร่วมในการ พัฒนาแบบยั่งยืนเพื่อความวัฒนาถาวรของประชาชนและการอยู่ดีมีสุขของคนทั้งโลกนะครับไม่ใช่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ ซึ่งมี สิบเจ็ด category สิบเจ็ด เป้าหมายเนี่ยก็ โคนมเข้าทุกทุกเป้าหมายนะครับเอาแค่ยกตัวอย่างแค่ประเด็นแรกเป้าหมายแรกก็คือเรื่องของ no poverty เรื่องของความยากจน ที่นำเรียนเมื่อกี้ก็คือถ้าเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคนม เลี้ยงแล้วมีกำไรมันก็จะอยู่ได้เขาก็จะเกิดอาชีพที่มีความมั่นคง นะครับแต่จริงๆพี่น้องเกษตรกร เขาเลี้ยงโคนมเนี่ยพี่ยุทธนารู้ไหมครับวัวตัวหนึ่งเนี่ย
ว่า
ราคาเนี่ย วัวรีดนมตัวหนึ่งเนี่ยมากกว่า ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะครับตัวหนึ่ง
โอ้โหตัวละเป็นแสนเลยนะ
ใช่
อ่าฮะ
พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงไม่ใช่ตัวเดียว
ครับ
ในฟาร์มก็มีหลายตัวห้าตัวหรือบางทีถึงยี่สิบตัวดังนั้นเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ มีมูลค่าที่มันแฝงอยู่ในนั้น
ครับ
มูลค่าเยอะนะครับมูลค่าเยอะ
อื ม
ราคาก็เหมือนกับรถหนึ่งคันเลยก็ก็ว่าได้นะครับ
ใช่ครับผมใช่
เนาะอันนี้คือประเด็นที่สำคัญถ้ามีกำไรอยู่ได้ความยากจนก็จะไม่เกิดขึ้นครับ
ครับผม
นี่คือเป้าหมายการพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับทุกๆเป้าหมายมีส่วนเกี่ยวข้องและก็มีผลกระทบกับโคนมทั้งนั้น
อืมฮึ
อยากฝากทุกท่านได้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูเนาะอย่างเช่นเรื่องของเป้าหมายที่สามเรื่องของ good health แล้วก็ well being การอยู่ดีมีสุข
อืมฮึ
มีรายได้ ลดปัญหาความยากจนละ ความอยู่ดีมีสุขก็จะตามมา
อืมฮึ
เขาก็จะเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวได้
อืม
นะครับแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนั่นคือสิ่งที่สำคัญลูกหลานก็ได้มีส่วนที่จะช่วยแล้วก็ศึกษาหรือการ เป็นอยู่ในสังคมต่อไปอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ กับประเด็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อม
อืมฮึ
ใน ในเป้าหมายที่สิบสามแต่ผมไม่ได้เอามาก็คือเป็น react ของ
อืมฮึ
ทุกๆคนที่อยู่บนโลกนี้ที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันต่อสภาพแวดล้อมซึ่งผมก็จะได้นำ
ครับผม
เสนอในในตอนถัดไปว่าการที่ตกเป็นจำเลยเนี่ยมันก็ไม่ไม่ดีสำหรับสำหรับชาวโคนมเรานะครับ
ครับผม
ซึ่งในธรรมชาติมันก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงเชื่อมโยงกันในวัฏจักรของชีวิตของโคนมเนี่ย ตั้งแต่อาหารที่เราผลิตเป็นอาหารโคนม พี่ยุทธนาได้เคยได้ยินข่าวเรื่องของการ ฝุ่นควัน พี เอ็มสองจุดห้า
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่
ในเชียงใหม่เขาปลูกข้าวโพดแล้วเก็บเกี่ยวเสร็จก็จะมีการเผา
ครับผม
แล้วฝุ่นควันก็จะเกิดขึ้น
อ่าฮะ
และข้าวโพดนั้นก็จะถูกนำมาเป็นวัตถุดิบในการเลี้ยงสัตว์
อืมฮึ
ดังนั้นเนี่ยโคนมหรือปศุสัตว์ก็จะถูกตกเป็นจำเลยว่าเนี่ยเป็นต้นเหตุในการทำให้เกิดปัญหาเหล่านั้น แต่จริงๆคือมันสร้างมูลค่าให้กับ หลายๆ sector ที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน
ครับผม
เกษตรกรที่ทำอย่างนั้นเขาก็เกิดรายได้
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราไปจัดการให้มันลดปัญหาเรื่องของฝุ่นควันได้ก็คือลดการเผาไหม้เอานำมาใช้ ไฟเบอร์พวกนั้นเนี่ยสามารถมาเป็นอาหารของโคเนื้อโคนมได้
ครับผมอืม
แทนที่เราจะไปเผานะครับ เดี๋ยวพูดในส่วนของต่อไปให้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 ทุกคนได้ติดตามดูกันแล้วกันนะครับ
อืม มันอันนั้นเป็นเรื่องของการจัดการ
เป็นเรื่องของการจัดการ
ครับผมอือฮึ
เราก็จะถูกมองว่าอืมนี่แหละโคนมโคเนื้อ
ครับผม
หรือสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยมีส่วนที่จะทำให้โลก เปลี่ยนแปลงไปสภาพแวดล้อมเนี่ยถูกทำลายอย่างเงี้ย
โดนมองเสียเสียอย่างนั้น <chuckles> อะฮะ
ก็โดนมองไปอย่างนั้น แต่นี้ไม่พ้นว่า เราก็รับไว้ในส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเดี๋ยวลองติดตามว่าผมจะให้ข้อมูลในส่วนนี้ที่เกี่ยวข้องว่า
ครับผม ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผม
แต่ในภาพรวมที่เป็นห่วงโซ่เนี่ยมันเป็นข้อดีซะอีกสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยสามารถที่จะใช้ วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่มาจากพืช ที่คน ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้หรือไม่สามารถกินได้อย่างเช่นพวกหญ้าพวกฟางข้าวพวกข้าวโพดที่ได้พูดไปเบื้องต้นเมื่อกี้
อืม อือฮึ
กับสร้างมูลค่าแปรรูปไปเป็นเปลี่ยนไปเป็นผลผลิตเนื้อและนมที่มีคุณภาพที่เราได้บริโภคกันทั้งโลกอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้ อืม อือฮึ
เราจะมองข้ามมาตรงนี้เขามองเห็นคุณค่าในตัวของโคมากกว่าเป็นตัวที่จะเปลี่ยน สิ่งเหลือใช้หรือ สิ่งเหลือทิ้งวัสดุเหลือทิ้งจากทางการเกษตรฟางข้าวใบอ้อยยอดอ้อย
อ๋อ
แม้กระทั่งข้าวโพดซังข้าวโพดต่างๆพวกนี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์โดยเฉพาะอาหารโคเนื้อโคนมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับผม
เอาไปใช้ประโยชน์ต่อไป ก็
อ๋อ
ฝากทุกท่านติดตามเดี๋ยวผมจะมา ไขประเด็นในเรื่องของการปลดปล่อยแก๊สมีเทนในโคเนื้อโคนมให้ฟังอีกทีหนึ่งสำหรับ อี พี นี้ก็ต้อง สรุปให้ทุกท่านฟังว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันมีห่วงโซ่ที่ร้อยเรียงกันอยู่ แต่ถ้ามองส่วนใดส่วนหนึ่งหรือขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปมันก็จะทำให้ผลกระทบไม่สามารถที่จะเกิดความยั่งยืนวัฒนาถาวรได้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเพราะเราเป็นหนึ่งในโลกใบนี้ขอฝากทุกท่านติดตามในตอนต่อไปนะครับ
อา ก็จบลงไปนะครับสำหรับตอน การพัฒนาอย่างยั่งยืนกับการผลิตโคนมนะครับผม อันนี้นับเป็น อี พี ที่สองนะครับ ใน อี พี หน้า อี พี ที่สามนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับผม หัวข้ออะไรครับผม
ก็จะมา เล่าถึงเรื่องของที่มาของการปลดปล่อยแก๊สมีเทน
อืมฮึ
การ ที่ตกเป็นจำเลยจะเรียกว่ามาแก้ต่างให้ก็ได้อันนี้คือ
ครับผม อ่าฮะ
มาอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของโคเนื้อโคนมที่เขาเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมฮ
รอติดตามกันนะครับ
ึ ครับผม พบกันนะครับ ในตอนต่อไป อี พี ที่สาม ครับผม